ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี อ่าทุกทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ ผมก็พาลุงสุขมาตัดผม อ่าเสริมความหล่ออีกนะครับก็ไม่ได้ ตัดผม อ่าให้ลุงสุขมาตั้งนานแล้วนะครับก็ผ่านไปหลายเดือนแล้วที่ไม่ได้ตัดก็ตอนนี้ วันนี้ก็ พาลุงสุขมาตัดผม อีก ครั้งหนึ่งนะครับ ก็พี่ เอฟ ซี ถามกันมาหลายท่านเหมือนกันครับว่าลุงสุข อ่าสบายดีไหมลุงสุข เป็นอย่างไรบ้างก็ ถามว่าลุงสุขก็สบายดีนะครับก็ ตอนนี้ลุงสุขก็ อ่าไม่มีงานทำครับนอกจากอ่าหลังจากที่หาหน่อไม้ ฤดูกาลหาหน่อไม้จบสิ้นไปก็ตอนนี้ลุงสุขก็เว้นว่างจากการ อ่าไม่มีงานทำ ก็ วันนี้ลุงสุขก็มากับผมนะครับมาตัดผม เดี๋ยวผมจะให้ลุงสุขเข้าไปตัดผม เลยนะครับพี่ๆ ตอนนี้รอช่างอยู่รอช่างออกไปข้างนอก ก็ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนบ้างนะครับแต่เพราะว่ามันอยู่ในกลางหมู่บ้าน พี่ๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับนี่ครับลุงสุขครับลุงสุขก็ มาแล้วนะครับก็จะไปตัดผมแล้วครับตอนนี้ก็ นี่ก็เป็นร้านช่างตัดผมนะครับ
嗯，好，
ฮะ
来吧。
อะไร นั่งข้างล่างเหรอ ไม่เอาข้างล่างนะเอา เอาเข้าฝั่งเลย ไม่เอาไม่เอา
嗯，这个啊，讲讲当然不会，嗯嗯，
เหลือเยอะ
好吧。
มาดู คนตัดผมวันนี้นะเดินผ่านก็ไม่ยอมมาตัด
ไป
都没有么大的。
เดี๋ยว
แล้วทำไมไม่มา
รอลุงสุข ตัดผมกันก่อนนะครับพี่
อืมสวยเลย
啊，咋咋，像我，假如那他在太阳子，你这么你们冲么这就个哦，你这么
เออสามามาปีสากีสากีมาตะกัวตะกี้
มามา มา个不必去，不必去了，这个呢，冲来冲。
นี่ก็เป็นรอบที่สองแล้วครับที่ผมพาลุงสุขมาตัดผมนะครับ
有这个这个
ไปพูดอะไรเนี่ย เขาไม่ยอมตัดเนี่ย
เออไม่ยอมตัดแต่ไม่ยอมไม่ได้วันนี้ต้องมาบังคับมาตัดผมไม่ได้เลยไว้นานแล้วหลายเดือนแล้วไม่ได้ตัด
เขาจะเอาไว้ผูกไง
อายุเยอะแล้วตัดเถอะอย่าไว้ยาวเลย
ขนาด ตอนผมวัยรุ่นนะ
อืม
ผมไว้ผมยาวเงี้ยโอ้โห ยายนี่ ไล่ไปตัดผมอย่างนั้นแหละ จะเอาไว้ทำไมผมยาว
ตอนนี้ก็ช่าง
ผมไม่ยอมตัดผม
เพื่อเครื่องตาผมโอ้มาพอ
ลงมือตัดผมให้ลุงสุขแล้วนะครับ
จนกว่าเราจะรำคาญไปเอง
พอพอ โอ้ ถ้ายาวนี่มันลำคาเยอะมันเข้าหู
ก็ให้ช่างตัดสั้นๆไปเลยไง จะได้อยู่นาน
เขาชอบไปจะไว้ผมยาวแล้วด้วย แต่ผมก็สวยนะเนี่ย
ๆอ่า
ผมสวยดิ แล้วเป็นผมนะผม จริงๆนะถ้าผมผม หนาอย่างนี้นะผมไม่ตัดแล้วผมไว้ยาวเลย
คิดไว้เนี่ย
ผมไว้ยาวเลยแหละ ผมชอบผมยาวอ่ะ
อายุเยอะแล้วอย่าไปไว้ยาวเลยลุงผมลงข่าวด้วย
โอ้เนี่ยได้ชวนชวน ไอ้ตันถึงที่บ้านเลย
ไม่ไม่ได้ลุงไว้ลุงตัดผมไว้ได้เดือนแล้วนี่ที่ไม่ได้ตัดตั้งแต่กี่เดือนห้าหกเดือนได้แล้วมั้ง
น่า
ใช่ลุงต้องตัด
เนี่ยเท่าไหร่ แต่เรื่องในยองละ
อืม
คงใน เดี๋ยว
ยอม
ตัดมา
ไม่ต้องยอมแล้วงอกหมดแล้ว เอาไว้ยาวๆถ้าจะไว้ยาวเอาไว้ งอกๆอยู่นะ ไม่มีงบแล้วไม่อยากตัด
คือก็ที่ว่ากันหลวงพ่อมอง เฮ้ย ก็ ทำที่
ไหวแล้ว
ก็
เอาไปเตะบอลแล้วนั่นนะ
พี เอฟ ซี ที่ทำหาลุงสุขนะครับก็
มันกูว่า
ลุงสุข
ฮะ
มันกูว่า
อืม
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 ก็สบายนะครับวันนี้
เดี๋ยวมันลงมาดีครับ
ไม่ค่อยส่งหรอกต้องวิ่งไล่บอลเอาเอง เป็นบอลนี่ที่ไหนที่ไหนก็มีแต่จะมีแต่กองนะ
อืม เนี่ยก็
จะฉายแววไง
ไม่หลวงพ่อไปไหนมา หลวงพ่อ
สองเดือนสามเดือนมาตัดทีหนึ่ง
อืม
ครึ่งปีมาตัดที
หกเดือน
ในใกล้ปีใหม่แล้วไงต้องตัดผมให้หล่อให้ลุง
อืม
ยิ่งใกล้ปีใหม่ด้วยเลยพาลุงสุขมาตัดผมเสริมหล่อเลย
พอครับ โอ้โหกูรอด
เริ่มหล่อแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้หลวงพ่อเจอก็งงงแล้วทีนี้
อันนี้ มึงมาทำงานที่วัดเหรอ
อืม ไม่ได้ทางนั้นไปไม่รู้
ไปช่วยวัดไปช่วยหลวงพ่อเหรอ
เออไปช่วยทำทำทำกับข้าวไม่รู้
อ๋อดีเลยดีเลยเลย เพราะผมที่ว่าผมไม่เห็นลุงที่ว่าลุงไปไหนอ๋อลุงไปช่วยหลวงพ่อ ทำงานที่วัด ใช่ไหมลุงสุข
อืม
อ๋อหลวงพ่อก็จะหลวงพ่อจะทำบุญที่น้ำตกไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้ไม่ได้
ใช่ไหม พรุ่งนี้วันพฤหัสไม่ใช่เหรอ หลวงพ่อทำบุญวันไหนวันศุกร์เอ้ยวันศุกร์แล้ววันพฤหัสพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้พ่อเขาบอกไอ้ตะเล็กว่าจะคือไป ช่วยจำ
อ๋อกางเต็นท์กางเต็นท์พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอเตรียมสถานที่อะไรพวกนี้นะ
ก็ เออ
อ๋อดีเลยดีเลย ครับ <coughs> อืม
มาช่วยทุกวันทุกเช้าเลย
อืม ผมคิดว่าลุงสุขไปไหนที่ไหนที่ผมคิดว่าลุงสุขไปไหนมา
ที่ตีก็มาแล้ว
อ๋อลุงสุขก็ไปช่วยหลวงพ่อ อ่าเตรียมจัดสถานที่เพื่อจะทำบุญที่ อ่าน้ำตก ดีลุงดี ครับที่ผมไม่เห็นลุงสุขวันสองวันผมคิดว่าลุงหายไปไหน ที่ที่ไหนได้ลุงสุข ขึ้นวัดไปช่วยหลวงพ่อ ทำงาน เตรียมสถานที่ เพื่อที่จะไป ทำบุญ กลางแจ้งนะครับใน หัวในหมู่บ้านโน้นนะครับสถานที่น้ำตกก็ทุกปีหลวงพ่อก็จะทำบุญ ประจำปีทุกครั้งเลยนะครับลุงสุขก็ถือเวลาว่างเว้นที่ไม่มีงานทำก็ไปช่วยหลวงพ่อ ทำบุญนะครับ ไปช่วยหลวงพ่อทำงานนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผม รอลุงสุขตัดผมก่อนนะครับ
หัวล้านหมดแล้ว
ตัดผมก็เสร็จแล้วก็เหลือแต่โกนหนวด ก็ ลุงก็ปล่อยไว้เป็นแบบเป็นธรรมชาตินะลุงไม่ย้อมแล้วรอบที่แล้วย้อมมาก็รอบนี้ไม่ขอย้อมแล้วนะครับ ก็ขอตัดผมก็เก็บไว้แบบธรรมชาติดีกว่า
也也诺也过来再发雷发呀，
รอช่าง
突然在学校，嗯，来来发
รอช่างตัด
来发。
โกนหนวดก่อนนะครับ
คนไม่ปกติสะอึกสะอื้นน่าดูเลย สะอึกคิดถึงเมียแน่
亲密的。
กินเหล้าเยอะนะดูแล้ว
ครับก็นี่ผมพาลุงสุขไปตัดผมมาเรียบร้อยแล้วครับลุงสุขแหมลุงสุขหล่อขึ้นเยอะเลยนะครับก็พาไปโกนหนวด ตัดผม แล้วก็ รอบนี้ ลุงสุขบอกว่าไม่ขอย้อมผมแล้วนะครับขอปล่อยเป็นธรรมชาติดีกว่านะครับครับนี่ครับ ก็ลุงสุขที่หายไปก็ไปช่วยหลวงพ่อทำงานใช่ไหมลุง อ๋อ ไปช่วยหลวงพ่อทำงานผมคิดว่าลุงไปไหนก็ ช่วงเวลาที่ลุงไม่มีงานลุงสุขก็จะขึ้นไปที่วัดนะครับไปช่วยหลวงพ่อทำงาน ก็อีกวันสองวันนี้ก็ในหมู่บ้านเนี้ยก็จะมีการทำบุญกลางหมู่บ้านนะครับก็ลุง ลุงสุขก็ไปช่วย ในการจัดเตรียมสถานที่ นะครับ <coughs> ก็ พี พี เอฟ ซี ที่คิดถึงลุงสุขก็ผมก็ได้ มาถ่ายให้ ดูแล้วนะครับว่าลุงสุขก็ ยังแข็งแรง เหมือนเดิมอย่างลุงสุขนะ ครับก็ อี พี นี้ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็พาลุงสุขไปตัดผมนะครับกับ อี พี ต่อไปผมกับลุงสุขก็จะพากันจะชวนกันนะครับ จะชวนกัน ไป เยี่ยม หญิงท้อง นะครับก็ พ่อน้อง เอฟ ซี ด้วยก็จะชวนกันไป ไปเที่ยวหาก็ไม่ได้ไปมานานแล้วนะครับ ก็ อี พี ต่อไปก็พี่ๆคนไหนยังที่ยังชื่นชอบ ก็ฝาก คนละหนึ่งไลค์ในติดตามด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับแล้วก็ลุงสุขด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับฝากด้วยนะครับ อี พี ต่อไปเราจะไปเยี่ยม คน หญิงท้องนะครับ ใช่ไหมลุงสุขทีนี้ อี พี ต่อไปเราจะไปเยี่ยมคนท้องนะ โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ